เป็นสุขมากกว่าที่ชีวิตของตัวเองมีด้วยพรหมวิหารสี่ ถ้าชื่นชมยินดีกับคนอื่นเป็น ใจก็เปิดรับสุขของคนอื่น ขยายขอบเขตความสุขได้มากกว่าชีวิตของตัวเอง แต่เมื่อริษยาคนอื่นอยู่ ใจจะปิดแคบเป็นทุกข์ เพิ่มแรงกดดันอันเป็นทุกข์ได้มากกว่าที่ตัวเองมีอยู่เดิม ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองเป็นพลังที่แผ่จากคนหนึ่งไปเป็นความรู้สึกของอีกคนได้ ช่วยขยายความสุขให้อีกคนได้ ราวกับสำเร็จหรือรุ่งเรืองด้วยตนเอง มีข้อแม้อย่างเดียวคือต้องร่วมยินดีด้วยใจได้โดยไม่จำเป็นต้องเป็นพวกพ้องหรือบุคคลสำคัญในชีวิตตน ปัญหาคือถ้าไม่เคยฝึกแผ่ใจเป็นเมตตาไม่เลือกหน้า จิตมนุษย์จะเข้าโหมดริษยาก้าวสุดท้ายของคนอื่น ด้วยความเกียจคร้านที่จะเริ่มก้าวแรกของตนเอง เห็นคนอื่นเป็นอีกฝ่ายอีกพวกที่ไม่มีผลประโยชน์ให้ตน หรือกระทั่งฉกฉวยความสุขทางใจไปจากตน คนเราสามารถเป็นสุขได้มากกว่าที่ตัวเองมีด้วยพรหมวิหารสี่ เมื่อเป็นสุขแล้วแผ่สุข เหมือนมีขนมอร่อยและมีแก่ใจแบ่งคนรอบข้าง เรียกว่ารู้จักแผ่เมตตา เมื่อเห็นคนอื่นทุกข์และอยากช่วยแก้ทุกข์ เรียกว่ารู้จักเผื่อแผ่กรุณา และด้วยใจที่มีเมตตากรุณาอยู่จริงๆ เห็นใครได้ดีก็พลอยร่วมปรีดา เรียกว่ามีมุทิตาไปกับเขา แต่เมื่อส่งสุขแล้วช่วยเหลือแล้ว ทว่าเขายังทำต้นเหตุแห่งทุกข์ให้ตนเองอยู่ หรือมีเงื่อนไขแห่งทุกข์ที่ไม่มีใครช่วยได้ ก็ต้องฝึกคิดให้ใจเป็นอุเบกขาว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เมื่อฝึกได้ครบวงจร จึงเรียกว่าเป็นผู้มีพรหมวิหารสี่เต็มรอบทั้งเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา จะไม่เป็นทุกข์ทั้งด้วยเหตุแห่งความริษยาและด้วยเหตุแห่งความสงสารจนทำใจไม่ได้เลย